ตอนนี้วันที่ 16 เนาะ16 มีนาคม 2566 เนาะเราอยู่ที่สวนแก่งน้อยเผอิญสวนแก่งน้อยของเราเนี่ยอีก 3 เดือนเนี่ยมันจะครบ 4 ปี แต่ระหว่างทางอ่ะต้นที่มันโตสมบูรณ์เราดูกิ่งดูโคนต้นอะไรพอได้แล้วก็เลยฝึกไว้ลูกหน่อยเราก็มีข้อมูลหลายๆอย่างที่จะมาแชร์เผื่อเป็นประโยชน์กับเกษตรกรนะเนาะถามว่าสถานการณ์ปีนี้มูซังคิงเหรอปีนี้มูซังคิงเนี่ยผลผลิตออกเร็วกว่าปีที่แล้วเกือบ 2 อาทิตย์นะครับปีที่แล้วจำได้เราไปช่วยกันตัดของเพื่อนเราที่ปลูกก่อนที่ว่าสมัยเฮียสัญชัยแจกอะตัดวันที่ 23 มีนาเลยในเข่งนั้นน่ะหลายหมื่นน่ะเราก็หลังจากนั้นก็ค่อยทยอยตัดคิดว่าประมาณวันที่ 10 เมษายนหมดนะปีที่แล้วนะแต่ปีนี้ออกค่อนข้างเยอะครับที่เรารวบรวมไว้ก่อนเข้าฤดูการเก็บเกี่ยวเนี่ยก็ประมาณสัก 60 ตันน่ะในเขต ระยองจันทร์และก็ตราดแต่ปีนี้ที่ตัดและเก็บก่อนเลยก็คือที่ตราดครับแถวแหลมศอกแหลมกลัดอะไรแถวนั้นห้วยน้ำขาวก็เก็บก่อนรู้สึกว่าล่วงมาประมาณวันที่ 6นะครับแล้วก็มีลงเข้าไปตัดประมาณวันที่ 9 วันที่ 10 ตอนนี้ก็บางและทางตะวันออกนะครับทางตราดแล้วก็จะออกมากที่สุดผมคิดว่าประมาณวันที่ 20 ถึง 25 ไม่เกิน 30 ถ้าสิ้น 30 มีนาปีนี้มูซังคิงเหลือน้อยเต็มทีเนื่องจากสภาพอากาศด้วยมันให้มันสุกเร็วขึ้นฝนไม่มาแล้วก็ทำให้มันแห้งรสชาติทุกคนไว้จะได้หมดแล้วเมื่อกี้เราก็แกะให้ดูลูกหนึ่งของเรามัน ร่วงพอดีต้นนี้มันร่วงพอดี ก็คือสุกในปิงอ่ะก็คืออร่อยนะครับ สถานการณ์ปีนี้ในเรื่องผลิตแล้วกันในเรื่องผลิตทุกคน happy และ ไม่กลัวไม่มีภาพลบกับมูซังคิงและอย่างพวกเราทางตะวันออกและ 4-5 รายอ่ะนะ แล้วก็ทางจันทบุรีอะไรอีกแล้วก็ทางเขตนี้ ทางแก่งน้อยเขาชะเมาอะไรพวกนี้บอกว่าอายุมากขึ้นไม่กังวลบางคนก็บอกชิลมากเริ่มเข้าที่และในเรื่องของการผลิตเราไว้ใจได้ทุกคนมั่นใจมากแล้วเราก็จะมีการแชร์ข้อมูลของเราออกไปเรื่อยๆใน Facebook ของมูซังคิงอะเนาะในของ GKP อะข้อมูลต่างๆการจัดการธาตุอาหาร มาในเรื่องการตลาดยิ่งสบายใจเลยเนื่องจากว่าวันที่ 1 มีนาเนี่ยจริงๆเรา plan ไว้ว่าประมาณ20 15 มีนาเป็นต้นไปจะมีเกษตรกรโทรมาคนนั้นคนนี้แต่ปรากฏว่า 1 มีนาเนี่ยโอ้โหเสียสายจ้าละวันเลยสุดท้ายก็ในกลุ่มเพราะว่าตอนนั้นก็มีการจองกระดุมอะไรกัน นะครับมีการจองกระดุมมีการ ประกาศราคากระดุมมาอันนี้มันก็มาพร้อมๆกระดุมแหละนะครับหลังจากนั้นกระดุมหลังที่10เป็นต้นมาก็เงียบๆไปของเราก็ขึ้นมาแทนปีนี้มันโซเชียลมันก็ดีด้วยครับมันไม่ได้โดนครอบโดยอะไรมันก็อิสระแล้วลงใหม่ๆที่มาทำเบญจพรรณอ่ะมากขึ้นพวกที่ซื้อกระดุมพวงมณีอะไรพวกนี้ที่ออกก่อนนะครับไอ้นี่มันก็ออกมาแซมพอดีมันก็ได้ทุกคนก็ไปแย่งกันซื้อก็มีหลายเจ้าแหละบางในการสื่อสารบางทีก็มีปัญหานิดหน่อยอย่างเช่นบางลงก็ โทรมาประกาศราคาว่าเช่น350พอเกษตรกรโทรมาเฮ้ยของผมจะออกแล้วนะมีประมาณ1,000 ลูกอะไรเนี่ยก็บอกว่าเอาไปตรวจแป้งมาก่อนนะเกษตรกรก็โทรไปกรมวิชาการอีกจะรับตรวจแป้งไหมครับผมจะมูซังคิงให้ตรวจกรมวิชาการก็แจ้งกลับมาว่าโอ้ยไอ้มูซังคิงนี่เขาไม่ได้ตรวจแป้งกันหรอกเขาเก็บแก่อยู่แล้วเพราะเขาเป็นทุเรียนกินสุกอะไรประมาณนี้ครับเดี๋ยวก็จะมีการสื่อสารที่เข้าใจกันมากขึ้นแต่เรื่องตลาดทุกคน happy หมดเพราะว่าราคาตอนแรกเราตั้งไว้ว่าหมายถึงเกรดอะเกรดเรามองว่าสัก 1.8 เป็นต้นไปถึงจะเป็น A เนาะแต่ว่าตอนหลังมามันลงก็มาปรับไซส์มันลงเหลือ 1.5 กิโลขึ้นไปเป็น A เพราะฉะนั้นเวลาซื้อแต่ละสวนเขาจะไม่มี AB แล้วก็ C อย่างนี้ไม่มี ABC รวมกันเลยที่ว่าราคา 350 315 เนี่ยครับแต่ณปัจจุบันผมก็ไม่ทราบถ้าอาจจะลงแต่ไม่คิดว่าไม่ต่ำกว่า3เขาซื้อได้ง่ายขึ้นเพราะว่าหนึ่งมันเป็นรูปทรงมันสวยนะโดยเฉพาะตัวเชฟของมูซังคิงเนี่ยถ้ามันเต็ม 5 พูงยิงเชฟมันจะสวยลูกมันจะเรียวยาวนิดนึงอ่ะรูปทรงที่สวยมันจะไม่ค่อยบิดเบี้ยวเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นเวลา ลงเขาไปประเมินในสวนเขาจะมองว่าอันเนี้ยอย่างตรงเนี้ยถ้าแพนไปนี่เหมาอยู่แล้วครับ ABC อยู่แล้วครับในเนี้ย 1.5 ขึ้นก็ A แล้วลองไม่เนื้อก็ลองแพนเข้าไปอันนี้เป็นตัวอย่างต้นที่มันอยู่ติดๆกับไอ้หนามดำนะครับเรื่องตลาดผมว่าทุกคน happy หมดเท่าที่เช็คแล้วมันเป็นปีแรกด้วยที่ส่งออกในเชิงธุรกิจน่ะในเชิงการค้าว่ามูซังคิงไทยได้ออกไปแล้วเท่าที่ผมถามเขาบางคนก็ส่งไปประมาณ 50-60 ตันแล้วแต่ที่ผมมีตัวเลขผมเคยประเมินให้ตอนที่ว่าเป็นดอกอะไรตอนนั้นจากพรรคพวกกันที่เรารวบรวมได้นะที่ซีกับเราที่เป็นกลุ่มบอกว่าประมาณสัก60 ตันแต่จริงๆแล้วผมว่ามันลอดสายตาหรือเขาไม่ได้แจ้งเรามาอีกประมาณครึ่งหนึ่งก็คิดว่าปีนี้มีผลทุเรียนมูซังคิงอยู่ประมาณสัก120 ตันน่าจะได้ครับท้ายก็น่าจะไม่เกินต้นเมษาก็น่าจะซามหมดแล้วไม่มีแล้วเพราะนั้นเรื่องตลาดสรุปว่าไม่มีปัญหา ก็คุยกับเพื่อนเกษตรกรว่า ยังไงก็แล้วแต่เราเป็นปีแรกเราส่งไปแล้วผลตอบรับทางกินที่เขาส่งมาเขาก็ happy มากเลยเขาบอกว่าราคาเขาไม่ใช่ประเด็นที่เรารู้นะขอให้ได้คุณภาพอย่างเดียว นะครับเราก็คุยกับเพื่อนเกษตรกรว่าอย่าให้เขาตัดอ่อนไปนะปีแรกเราไปได้สวยแล้ว ถ้าปีนี้เรามีเล็ดลอดไปมันก็จะเข้า story เข้าเรื่องเล่าแบบทุเรียนที่เป็นพื้นใหญ่ของเราเช่นก็ยังมีข่าวว่ากระดุมอ่อนอย่างนี้ตัดไปได้อย่างไรอะไรเนี่ยครับมีต้องลำบากทีมนก เล็บเหยี่ยวต้องไปตามจับอีกซึ่งเพิ่มภาระให้ หน่วยงานของรัฐโดยเปล่าประโยชน์นะเพราะว่าเกษตรกรต้องรับผิดชอบและอีกอย่างก็ไอ้มูซังคิงมันก็ไม่ได้เยอะลายมากนะครับก็คุยกันนะว่าพยายามรักษาคุณภาพของผลผลิตคิดว่าปีหน้าจะออกเป็น3เท่าครับผลผลิตนะเพราะต้นมันเริ่มโตขึ้นแล้วแล้วคุณภาพก็จะดีขึ้นปีนี้ผลผลิตที่ได้กล่าวตอนต้นว่าประมาณสัก120 ตันไม่น่าต่ำกว่านี้แหละแต่ปีหน้ามันจะเพิ่มขึ้นมาไม่ต่ำกว่า3เท่าเพราะแต่ละสวนที่เขาเก็บตอนนี้ก็คือฝึกไว้ลูกเท่านั้นแหละแต่สวนที่ว่าเนื้อสวยๆดีสุดๆเอหมดเนี่ยก็มาจากว่าต้นประมาณ5 ปีแล้วที่ว่าสมัยเฮียเขาเฮียสัญชัยเขามาแจกตอนนั้นน่ะแต่ตอนนี้ปีหน้าผมว่าเยอะขึ้นไม่ต่ำกว่า500 ตันน่ะพอ500 ตันเราก็จะประชุมร่วมกันว่ามันจะออกเมื่อไหร่ยังก็ดูฟ้าฝนดูอากาศเป็นหลักด้วยแล้วปีหน้าเขาบอกว่าจะเป็นเอลนิโน่ด้วยนะ จะเป็นเอลนิโน่คือแล้งอ่ะเรื่องการใช้น้ำเรื่องอะไรก็ต้องระวังอ่ะจะต้องเตรียมการมีสำรอง โดยเฉพาะสวนเรานี่อยู่แก่งหางแมวที่นี่มัน84 ไร่นะเรามีบ่อบาดาลอยู่3บ่ออ่ะแล้วก็มีบ่อพลาสติกอยู่ข้างบนเจาะน้ำบาดาลปีนี้เราผ่านแล้วไม่มีปัญหาแต่ปีหน้าเราคิดว่าต้องมีขยายบ่อเพิ่มหน่อยๆเพราะว่าไอ้น้ำของราชการที่ว่ามีท่อ PE จากเขื่อนนั้นเขื่อนนี้ผ่านหน้าบ้านเราเนี่ยยังไม่ได้ใช้ทั้งนั้นเลยมีท่อมาวางมีอะไรอยู่เราก็ตามข่าวอยู่แต่ยังไงก็แล้วแต่ของเราในการทำสวนของเราจะดูบางครั้งมันอาจจะไม่ได้เขียวปีใบไม้ใบมันแผลบเพราะเราต้องการให้น้ำให้มันพอดีกับความต้องการของทุเรียนเลยครับ ที่นี่เราก็ใช้ที่เคยบอกตอนต้นแหละว่ามันเป็นเราใช้หัวเดียวตอนเล็กๆเราก็ให้มันอยู่ใกล้ๆโคนนี่แหละเพราะทรงพุ่มมันไม่ไกลพอหน้าฝนปีเนี้ยอันนี้เราก็ย้ายมาตั้งแต่หน้าฝนปีเนี้ย ปลายปีที่แล้วใช่ไหมอีแปลงนู้นของเราที่เราใช้ fertigation ใช้ปุ๋ยทางระบบน้ำเลยพอหน้าฝนเราค่อยย้ายมันเข้าไปตรงกลางเพราะว่ามันจะได้ไม่ช็อกเพราะตอนนี้รากมันก็อยู่ตามที่มีความชื้นนะครับพอหน้าฝนรากมันเต็มไปหมดปั๊บเราเอาย้ายนี่ออกมามันก็ต่อเนื่องเวลามันแห้งแล้งมาแล้วก็เปิดมันก็รับได้จริงๆการให้น้ำอย่างต้นนี้ดกไหมต้นนี้ดกไหมมันก็จะมีมุมแห้งอยู่นิดนึงอะครับตรงเนี้ย อันนี้เดี๋ยวคุยในเชิงวิชาการอีกทีนึง นะครับตามตัวเลขที่เขาไปเรียนกันนะที่ว่าบัณฑิตพันธุ์ใหม่อะไรเกี่ยวกับเรื่อง สวนทุเรียนอย่างเดียวเขาก็มีหลักสูตรในการทำระบบน้ำด้วยในการให้น้ำทุเรียนผมก็เช็คกับลูกน้องที่ไปเรียนว่าความต้องการของช่วงพีคของมันเป็นเท่าไหร่เท่าที่ดูคำนวณออกมาแล้ว พีคสุดประมาณวันละ178ลิตรแต่ไม่เทียบเป็นมิลผมจำไม่ได้ต้องไปเทียบอีกทีหนึ่งว่ากี่มิลแล้วแต่ทรงพุ่มด้วยไงแต่ของเราเราเผื่อไว้ทุกที่ที่เราออกแบบถ้าใช้หัวเดียวเนี่ยเราจะเผื่อไว้ทำงานวันละ4ชั่วโมงถ้าคุณต้องการ200ลิตรคุณก็เปิดไป2ชั่วโมงถ้าคุณต้องการ300ลิตรคุณเปิด3ชั่วโมงเพราะฉะนั้นปั๊มมันรันได้ภายใน1วันเราจะดีไซน์เผื่อไว้แบบนี้ให้แต่ถ้าปลูกระยะห่างกว่านี้เช่น8x8หรือ8x9หรือ9x9อะไรเราก็จะใช้2หัวเพราะว่าไอ้สปริงเกอร์ตัวนี้รัศมีมันประมาณสัก3.50 เมตรพอ3 เมตรแต่นี่เราปลูก6x8มันก็ถึงกันพอดีแต่มันจะมีมุมมืดหน่อยๆที่บอกไงซึ่งในเชิงวิชาการในเชิง irrigation เขารับได้อยู่แล้วครับมันไม่ใช่ให้มันเปียกไปอย่างเงี้ยมันก็ร้อนมันก็สูญสิ้นไปโดยเปล่าประโยชน์นะสิ้นเปลืองเพราะว่าน้ำตอนนี้เราไม่ได้ฟรีไม่มีน้ำฟรีครับแม้ราชการจะส่งมาแล้วก็ต้องไปซื้อเงินซื้อตาน้ำซื้ออะไรเขาอะที่เป็นวาล์วที่ก็จะจ่ายให้เรา ลงเก็บสต็อกเนี่ยเขาก็เก็บตังค์ทั้งนั้นเลยครับเราคิดค่าไฟอะไรอีกเพราะนั้นน้ำก็คือต้นทุนตัวหนึ่งถ้าเราประหยัดได้มันก็โอเคนี่เราให้ตามความต้องการพอดีแหละก็ดูผลผลิตของเราอะครับมันก็ไม่ได้สูญเสียมันก็ไม่ได้เสียหายอย่างเงี้ยแต่มันต้องให้พอดี อย่างเงี้ยครับในสวนเรานะ เท่าที่ดูของเรามันเป็นปีแรกเนี่ยมันก็จะมีรูปทรงที่อาจจะมีบิดเบี้ยวบ้างนะเนื่องจากว่าต้นเขายังเล็กอยู่การสะสมอาหารในกิ่งก้านมันก็ยังน้อยนะครับในสวนเราเองเราเริ่มรู้ใจมูซังคิงมากขึ้นแล้วนะครับว่าควรจัดการธาตุอาหารให้เขาอย่างไรทำยังไง ไม่ให้เขาแตกใบอ่อนมาตลอดเวลาอันนี้เรามี paper มีบันทึกของเราอยู่คิดว่าปีหน้าเรา ไม่มีปัญหาแล้วปีนี้เราก็ไม่มีปัญหาก็ออกมาได้ตามแผนเราเนื้อก็สวยแต่สำหรับเพื่อนเกษตรกรที่บางรายในข่าวออกมาว่าปลูกแล้วจะไปขายที่ไหนปีนี้ก็มีคำตอบแล้วลงแย่งกันซื้อแล้ว ถ้ามันอร่อยจริงนะครับแล้วก็ทำยากจริงไหมก็ไปคุยกับเพื่อนๆเราเหมือนที่เอไปไล่คุยมานั่นแหละแต่คนเขาก็ชิวๆแล้วเขาไม่กลัวแล้วสำหรับสวนเราเองก็ที่เราจับตัวเลขปีนี้ได้นะก็ในเรื่องของการจัดการธาตุอาหารในการติดผล ในการไว้รูปทรงอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็อีกอันนึงที่เราเคยเกริ่นว่า เราไอการผสมข้ามพันธุ์ของมันมีส่วนช่วยจริงๆนะครับอย่างที่เราเห็นเนี่ยของเราก็มีหนามดำอยู่ที่นี่ประมาณ8ต้นถึง8ถึง10ต้นแหละแต่ละต้นก็เราไว้เยอะแหละเราไม่กลัวเพราะว่าเราสังเกตใบมันจะตายไหมจะตายไหมอย่างต้นนี้เราก็ไว้ตั้ง44ลูกเนี่ยอันนี้เราไว้ตั้ง33ลูกเนี่ยเราก็ดูว่าใบมันไม่ได้เสียหายเพราะเก็บเกี่ยวมาเราก็ให้น้ำให้ธาตุอาหารมันก็เทสใหม่ อันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่เรา เขาเรียกอะไรเราก็สันนิษฐานว่าการผสมข้ามพันธุ์เนี่ย มันจะช่วยให้อีกพันธุ์ที่ผสมยากหรือติดยากเนี่ยให้มันติดดีขึ้นมานะครับแต่ว่าเท่าที่ดูนะเราเคยตัดไปเนี่ย เนื้อไม่ต่าง เนื้อไม่ต่างจากมูซังคิงที่มันเคยเป็นอยู่แล้วเพราะว่าพันธุ์แม่มันหมายว่าพ่อมันจะเป็น หนามดำแต่ว่ามันไม่ได้ส่งผลต่อเนื้อมันให้มันสีเป็น เขาเรียกสีจำปาเหมือนแม่มันเพราะโดยพื้นฐานแล้ว หนามดำเนี่ยลูกเขาจะกลมๆ นะครับแล้วเนื้อมันจะเป็นสีจำปาหน่อยๆแล้วก็ผ่าครึ่งลูกมันจะเห็นไส้สนิมของมันอยู่อย่างเงี้ยแต่ก่อนเรามองเป็นจุดด้อยแต่ว่าพอหลังๆมาตลาดเขาก็รับได้เขาบอกไม่ใช่มันไม่ใช่จุดด้อยอะไรแต่มันก็จะมีบางลูกนะมีบางลูกที่ว่า ไอ้ลูกทรงมันจะออกมาอาจจะยาวที่สั้นลงเชฟมันจะสั้นลงหน่อยๆใกล้เคียงคือมองเผินๆน่ะอาจจะมีกลมมากขึ้นใกล้เคียงกับหนามดำ แต่เราแกะดูเนื้อแล้วเนื้อไม่เปลี่ยนครับ เนื้อไม่เปลี่ยน รสชาติก็ไม่เปลี่ยนอันนี้ก็เป็นตัวอย่างแล้วก็เดี๋ยวดูรอบๆก็ได้เนี่ยดูรอบๆที่มัน คือแปลงนี้อีก4 เดือนมันถึงจะครบ4 ปีนะเราปลูกมิถุนาเราปลูก15 มิถุนา15 มิถุนานี่เราจะปลูกต้นแรกของเราเลิกชัยเราแต่จะปลูกเสร็จก็ประมาณสักสิงหาแหละแปลงนี้นะครับเราก็ทยอยปลูกไปเรื่อยของเรา แล้วนี่คิดว่าปีนี้เราเริ่มทำไว้ดอกฝึกไว้ลูกนะถ้าพูดไปเราไม่ได้ทำทุกต้นหรอก ต้นไหนที่มันโตตอนเราเตรียมต้นตั้งแต่ประมาณมิถุนาครบรอบ3 ปีอ่ะพอครบรอบ3 ปีแล้วก็ดูว่าต้นไหนที่ว่าโคนใหญ่ๆกิ่งใหญ่ๆสมบูรณ์แล้วก็คัดเลือกไว้แล้วก็มาทำแต่ปีนี้เนี่ยเราคิดว่าเราจะทำ เกือบ 90% นะครับ เราก็มีหนามดำมาแซม แต่ที่แกะที่เขาสมิงเราก็เคยบอกแล้วว่าเรามีหลายพันไปเทียบเช่น IOI เนี่ยปีนี้เราจะได้ชิมที่แก่งที่เขาที่มะขามก็มีที่มาเลเขากำลังโปรโมทมาเป็นพันที่3นะถ้าที่ผมได้ข่าวมาแต่เรามานานแล้วแหละเอามาพร้อมกับพวกเนี้ยมาปลูกพร้อมกันแหละแต่มันออกลูกช้ากว่า กิ่งเยอะกว่า ใบสั้นใบเล็กกิ่งแข็งแต่ว่าออกลูกช้าแต่ว่ามันต้านทานโรคดีมากนะอันนี้ปกติ เขาจะไว้แค่20 ลูกเองมั้งตอนนี้มัน30 กว่าลูกแล้วแต่มองดูว่าต้นมันยังรับไหวอยู่ ถ้าตัดไปแล้วเราฟื้นต้นมาก็น่าจะได้นะครับดูเราสังเกตตลอดเวลา ว่าเขาจะรับลูกไหวไหมอย่างเงี้ยครับพอแรกๆรอยถึงเยอะหน่อยเรากลัวว่า แบบมันจะมีแต่เปลือกอะ่ะเราก็เลยให้ลูกไว้ลูกเยอะหน่อยแต่ยังไงมันก็ต้องมีว่าหนามมันก็จะ อ้วนๆหน่อยนะ ถ้าเทียบกับฝั่ง ทางแหลมกลัดนะ ทางแหลมกลัดนี่เขา หนามเขาจะเล็กแบบลูกเนี้ย นะครับแต่ถ้าลูกเล็กนี่เราไว้ใจได้ทุกลูกเลย เมื่อกี้เพื่อนที่มาเลเซียเราก็โทรมาที่เราเบรกไปหน่อยๆอ่ะเพื่อนมาเลเซียโทรมาก็ให้เขาดูเลยเนี่ยอีก3 เดือนจะ4 ปีเนี่ยดูผลผลิตนี่เขาก็โอเคแล้วก่อนหน้านั้นเราก็มีส่งไปให้เขาชิม4 ลูก 5 ลูกอะไรเงี้ยส่งผ่านรถบัสไปเขาบอกโอเค happy ทุเรียนไทยตัดแล้วเราเขาเคยมาเยี่ยมสวนเราแล้วเราก็ไปเยี่ยมเคยไปเยี่ยมสวนเขาที่เขาเชิญเราไปตอนที่เราไปงานประกวดทุเรียนที่ KL ใช่ไหมไปเยี่ยมสวนเขา หลังจากนั้นเขาก็มาดูสวนเราเขาก็ชอบระบบน้ำที่มัน ใช้งานง่ายประหยัดนะเราก็เลยไปทำให้เขาไปช่วยเขาโดยไม่ได้คิดราคาแพงอะไรมากอันไหนที่มันมีอยู่ในท้องถิ่นเช่น มาเลเนี่ยท่อ PE เขาเยอะอยู่แล้วปิโตรเคมีคอลเขาใหญ่ เขาให้เขาซื้อไปเราก็ทำเฉพาะหัวใจไป ออกแบบเพราะมันแปลงที่เราไปช่วยเขานี่ประมาณสัก10,000 ไร่แหละแต่ว่ามันก็ทำไปแล้วประมาณ 3,000 เหลืออยู่ 7,000 กว่าไร่เราก็ทำไปทีละ 1,500 1,500 1,500 นะครับตอนนี้เราก็เสร็จไปแล้วประมาณ2 บ่อประมาณ1,000 ไร่แล้วอีก500 ไร่เดี๋ยวเราเข้าไป test แล้วเราก็จะเข้าเฟสไปเรื่อยผมว่าอย่างน้อยก็เป็นการแลกเปลี่ยนแหละเราไม่บังอาจไปหูไป สวนให้เขาทำมูซังคิงหรอกแต่เขาเชื่อใจเรื่องระบบน้ำของเราเราก็ไปช่วยเขาโดยก็ไม่ได้คิดแพงอะไรเขาก็เปย์ให้เราบ้าง แลกเปลี่ยนสิ่งที่เราได้คือรู้เขารู้เราอะในมุมมองผมนะ เรื่องของที่เราทำไปก็จะเป็นหัวใจเช่นเราออกแบบปั๊มขนาดปั๊มขนาดท่อแล้วก็จัดวาง head control เพราะเราใช้โทรศัพท์หมดเลยเราไปทำหมื่นหมื่นไร่เนี่ยเราใช้โทรศัพท์หมดเลยนะครับแล้วก็มีความยากลำบากมาเลเซียเรื่องไฟฟ้าเขาจะไม่เยอะเท่าเราเพราะฉะนั้นในสวนปาล์มที่เขาทำเนี่ยที่ผมไปช่วยเขาอะนะก็ใช้ generator แหละแต่ละบ่อก็มี gen ตัวใหญ่ๆใหญ่ๆใหญ่ๆคุมแล้วก็มีโทรศัพท์สั่งการหมดเดี๋ยวเราจะมีรูปให้ดูนะครับที่มันสำเร็จแล้วเพราะว่าโดยส่วนใหญ่ประมาณ10,000 ไร่ตรงนั้นมันก็เป็นภูเขานั่นแหละเป็น rolling มีอยู่10 กว่ายอดเขาอะแต่ไม่สูงมากประมาณ30 เมตรเต็มที่ก็40 เมตรแล้วก็ดีไซน์แล้วหัวสปริงเกอร์ของเราจ่ายได้สวยได้อะไรเนี่ยเขาก็ happy เดี๋ยวมีโอกาสก็จะพาไปเที่ยวดูเพราะแปลงนั้นเขาก็มีมูซังคิงอยู่มาเลเซียเขาก็ตื่นตัวแหละเพราะว่าของมันอร่อยนะตลาดเขาก็ต้องการอย่างเงี้ยครับแลกเปลี่ยน เราไปช่วยเขาระบบน้ำเขาก็น่าจะ แลกเปลี่ยนกับเรื่องผลผลิตกับเราได้แต่ที่สำคัญ เรามันออกก่อนเขา ตอนนี้ฤดูฝนเขายังไม่หมดเลยของเรามันออกแล้วอย่างเงี้ยครับ ที่เคยย้ำพูดก็คือว่าไอ้มูซังคิงมันเก็บก่อนไงครับเก็บก่อน เขาเรียกอะไรแชร์แรงงานที่มันว่างงานจะรอเก็บอีกชุดใหญ่เนี่ยมันก็มาเก็บตัวนี้ก่อนขายก่อนได้เงินก่อนก็แชร์แบ่งเบาเรื่องคนงานอะไรเนี่ยแล้วได้เงินเร็วได้เงินดีด้วยเพราะมันเป็นส่วนน้อย ในส่วนใหญ่เพราะนั้นความต้องการมันก็มีอยู่ที่สำคัญเหมือนเพื่อนๆเราบางคนบอกว่ามันขายตัวมันเองได้อยู่แล้วเราไม่ต้องไป หาตลาดมากอะไรสำหรับเกษตรกรนะปีนี้เท่าที่ฟังดูทุกคน happy หมดเราก็ดีใจ นะครับดีใจที่เพื่อนเรา happy เนาะ